ไม่หรือว่าใจมันหรือว่าใจสองคนน้องสองคนมันอะมันอยากไปโกดอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไงใจมันไม่อยู่อยู่แล้วเนาะคุณดูเนาะ
ก่อนจะชนกันอย่างเงี้ย
ไม่ได้หาใช่ไหมครับ
ไม่คือไม่อยากพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะคือแบบมันมันดูออกอะพี่อยากแบบแบบอยากได้คนแบบมันอยู่อะมันไม่ใช่เดี๋ยวมึงก็ไปเดี๋ยวมึงก็ไปอะมันผมอะอย่าอย่าบอกว่าผมไม่ให้ใจน้องๆนะผมให้ไปแบบทุกคนเลยนะไม่ว่าจะเงินผมแทบไม่มีติดตัวอ่ะดูดิอะให้ให้มันโชคดีครับไปอยู่ผมบอกแล้วใจมันถ้ามันไม่อยู่กับตัวมันก็คือไม่อยู่เว้ยก็แค่นั้นเอง
พี่ต๊อดพี่
ทำไงได้ใจคนไอ้เหี้ยคนที่มันรักเราจริงมันจะอยู่กับเรามันมันอยู่กับเคียมันอย่างไรคนแบบนี้อยู่กับใครได้ไม่นานผมบอกว่าไงน้อง
พี่ต๊อด อยู่ไหมพี่ ไม่ได้ยินเสียงพี่อะ ไอเจ็ดมันมาขอเข้าแก๊งพี่
เดี๋ยวรอก่อนครับเดี๋ยวรอก่อนเช็ดต้องรอก่อน
บอกให้มันรอใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าพี่ไม่อยากรับมั่วอยากรับแบบอยู่ไปเรื่อยๆอ่ะ
ได้พี่ได้
ครับ
เดี๋ยวบอกให้
เคน เคน
ครับพี่
ว่างปะ
ว่างๆครับพี่
เดี๋ยวพี่ถามหน่อยดิมึงมองยังไงในบ้างเราในภาพแกงอะของเราอะ
ตอนนี้เหรอพี่
อืม
มุมมุมไหนอะพี่
มุมในมูดอะมูดแก๊งอะ
มูดเหรอครับพี่ แบบอ่ะถ้าเป็นมุมผมนะ
อืม
แต่ตอนกลางวันผมไม่รู้ว่า
ดีครับพี่
ซ้ำซ้ำซ้ำ
อันนี้น้อง
แบบตอนกลางวันนะอ่ะอย่างที่ผมชอบมา
ซ้ำ
ไอ้มิลเลอร์เนี่ย
เล่นอยู่ใช่ไหมพี่
ซ้ำอยู่ปะซ้ำ
เห็น คนชื่อมิลเลอร์อะมัน
ก็จะมีแบบเป็นพี่ตี้หนึ่ง
ว่าไง
อยู่ตั้งแต่
เพิ่งส่งไฟล์
หรือไม่ก็หกเจ็ดคน
ผู้ไฟล์สูตรให้หน่อยได้ปะ
เหมือนที่พี่มาวันนั้นเห็นไหมพี่จะมีผมเป็นเศษอยู่อะเห็นปะ
อืม
อ่าผมแต่แต่ไม่รู้ว่าน้องๆมันบางคนมันมีบางคนทำงานทำอะไรหรือเปล่าอันอันเข้าใจได้อยู่ใช่ไหมล่ะพี่แต่แบบ
อืม
อ่าถ้าตอนวันมันมีคนมากกว่านั้นมันอาจจะดีกว่านี้พี่แบบว่าเหมือนแบบพักหลังมามันไม่ค่อยได้เล่นร้านด้วยกันด้วยมั้งพี่มันเลยแบบ ห่างๆกันปะผมก็
มันก็มันก็มีส่วนนะมัน
มีมีมีติดนะพี่ใช่ใช่ผมว่านะ
โตไอ้นี่มันอยู่ตลอด
เพราะที่เล่นเดิมๆก็มีแต่พวกไหนพี่พวกเดิมๆอะไรเงี้ย
ความคิดมันเป็นคนโตเหมือนอังกฤษเลย
บางคนที่แบบ ไม่ค่อยได้มาเล่นร้านอะไรเงี้ยก็อาจจะพอไปในไฟมันก็อาจจะแบบ
ไม่ไม่เป็นเกลียวด้วยไอเนี้ยผมชอบ
ซิกมัน
ไม่ค่อยรู้มือกันอะไรเงี้ยพี่ก็เป็นไปได้มั้ง
คือคำพูดมันมันไม่เป็นเกลียวแล้วอีกอย่างหนึ่งมัน มันมันปรึกษามันได้อะเหมือนไอ้มิลเลอร์อะ
ถ้าที่ผมเข้ามาแรกๆมันจะนี่กว่านี้พี่มันจะคึกคืนกว่านี้นะ
ผมชอบผมชอบคนแบบนี้
มันก็แบบว่าในวอลอ่ะมันจะแบบว่าซนกันกว่านี้
ยังไงนะขอใหม่อีกทีหน่อย
ถ้าที่แบบผมเข้ามาแรกๆอะพี่มันจะแบบมันจะอีก feel หนึ่งอะพี่มันจะแบบแรคือคืนกว่าเนี้ยมันจะแบบในวอลต่อให้
อืม
ไฟโดนนำโดนหักแต้มมันก็จะมันก็ยังเฮลกันอยู่อะพี่มันยังไอ้นั่นกันอยู่อะ
อืม
อ่าใช่พี่มันเหมือนหลังๆมามันเลยแบบ ผมไม่ถูกกับพี่เห็นว่าพี่เวลาก่อนชนไฟจริงๆมันต้องด่ากันพังแล้วใช่ไหมล่ะพี่พวกน้องๆอะมันต้องยืนด่ากันต้องอะไรกันแล้วอะ
ใช่อันนี้มันเล่นล่าสุดไม่ไม่ด่าไม่อะไรเลย
ใช่ไม่เงียบกริบเลยแบบไม่ค่อยลั่นกันเหมือนแต่ก่อนอะ แต่ก่อนคือตอนไฟตรงอะพี่ก่อนจะ
ไม่หรือว่าใจมันหรือว่าใจสองคนน้องสองคนมันอะมันอยากไปโกดอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไง
ก่อนจะชนกันอย่างเงี้ย
ใจมันก็เข้าใจในมุมมันอะเออแต่มันก็ดีมันก็ยังบอกตรงๆไงว่ามันจะไป
เรื่องไอ้ที่มันไอ้เมื่อกี้นะพี่
อืม ใจมันไม่อยู่อยู่แล้วเนาะคุณดูเนาะต้องปล่อยครับต้องปล่อย ก็แค่รับคนดีๆเข้ามาแค่นั้นแหละจบ
ต่อครับพี่ผมขอต่อคิวกับคอแกงได้ไหมครับ
แล้วมึงหายไปไหนมา
ไม่ได้หายไปไหน
ไม่คือไม่อยากพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะคือแบบมันมันดูออกอะพี่อยากแบบแบบอยากได้คนแบบมันอยู่อะมันไม่ใช่เดี๋ยวมึงก็ไปเดี๋ยวมึงก็ไปอะมันมันมันเหมือนเด็กอะ
ผมไอ้เรื่องเรียนมันก็เรียนด้วยพี่แต่ว่า
คอมแรงไหมตอนนี้คอมแรงไหม
ไม่ไม่แรงครับ
เออ
แต่มันก็เล่นได้อะพี่เพราะว่าผมก็ไปแบบทำอะไรคอมมามันก็ เอ พี เอมันก็เพิ่มมาเยอะ
มึง เอ พี เอส มึงเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ตอนนี้วิ่งร้อยเหยียบ
โอ้โห
ประมาณร้อยหนึ่งครับ
โอ้โหแรงมาก
มันก็ถือว่ามันก็ยังได้
อืมก็มันยังได้เนาะเออคนดีๆมีอีกเยอะผมอะ SMD ผมผมบางทีผมก็แอบสงสารแก๊งตัวเองนะแบบว่า เจอแต่คนแบบว่าแบบ เข้ามาไม่รู้อ่ะมาเพื่อหวังอะไร เข้าใจใช่ไหมที่ผมจะสื่ออย่างนั้นอะหวังของ
เท่าไหร่นะพี่
หวังอะไรอะหวังคนดูหรือเปล่าหรืออะไร ผมอยากได้ใจล้วนๆที่เป็นแก๊งจริง ๆอะเออ อยากได้ใจล้วนๆอะที่ไม่ใช่อย่างเงี้ย อยากเล่นคือเล่น อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม ไม่ใช่แบบมาปุ๊บกูอีโก้เลย มัน
ของพี่เดย์เนี่ยเยอะ
อะไรบังเก้าพันแปดไม่ใช่ไงบัง
ใช่
ทำไมบังวิ่งร้อยสามสอง
คือตอนเนี้ยหนึ่งสล็อตอะของของเซอร์เซอร์น่าจะกลับเข้ามา อีกหนึ่งสล็อตน่ะน่าจะเป็นของตะกิดอืม
อ้าปากเลย
โดโซโดโซยังอยู่ไหมโดโซไม่ไม่ออกใช่ไหมโดโซ
อยู่
อยู่
ไม่ออก
พี่
ไอโดมอยู่
โอเคเออสวยเลย แล้วฮังเลไปเอาน้องสองคนเอาออกยัง
ยืนอยู่ข้างหลังนะพี่น่าจะใช่
พี่ไปคุยก่อนไหม
ไม่บอกมันแล้วคุยกับน้องมาแล้วพี่คุยไปแล้ว คุยกับน้องมาแล้วฮัลโหลไว้แล้วใครพาไอออกแก๊งหรือยัง
ยังครับพี่
อ่า ชื่อเขียวมิลเลอร์อะมิลเลอร์หรือใครอะพอสหรือฮังเลนะ
มิลเลอร์
ให้ใครเป็นชื่อเขียวบ้างอะ
มิลเลอร์มิลเลอร์ไปไหนวะ
ครับแป๊บนึงครับทำเรื่องสูตรอยู่พี่
ไม่ไม่ไม่มาเอาน้องออกก่อนมาเอาน้องออกก่อนจะได้เคลียร์ง่าย
สภาเลยพี่อยู่สภาแล้ว
ๆอ่ะเอาเอาขับคันไหนไปได้ได้ไปสภาคันหนึ่งเจอกันน้องโชคดีนะ
ครับขอบคุณครับพี่
ครับน้องครับ
เจอนะพี่ไว้
ครับรักทุกคนนะครับ
เออ
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
เอ้ยไว้เจอน้อง
เลขอะไร
หนึ่งเก้าสี่
เลขอะไรนะ
หนึ่งเก้าสี่
ติดเมีย
เอ้าอย่างนี้
ข้าวมื้อสุดท้ายนะ
พี่เคนก็ไม่มีเพื่อนเติมแล้วเดี๋ย
โอ้โห
แต่จริงๆอะ
โอ้โห
ผมแอบมองตัวแข่ง
เขาก็เอาเราเองเนี่ย
เออ
ตัวแข่งแต่ละแก๊งผมแอบมอง
เลขอะไรนะหนึ่งเก้าสี่
เพื่อนเติมแล้ว
หนึ่งเก้าสี่
คือในหัวผมอะรู้ไหมคืออะไร ผมแอบมองตัวแข่ง ในแต่ละแก๊งเนี่ยในแต่ละทีมน่ะตัวไหนที่ไม้ลั่นๆหรือว่าเด่นๆแบบว่าไม้ลั่นๆอ่ะแต่ว่าพวกเก่งๆอะมักจะอยู่แก๊งใหญ่ๆเยอะ ใช่
ภาพอะไรที่ปากอ่ะ
แล้วคอมแม่งแรงด้วยไอ้เฮีย
เออมาเลยเอาเลยเรียกอะไร
โอ้ยช่างทวงไอ้เหี้ย
หยอกเล่นพี่หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
ไม่ได้
ต้องให้มัน
แต่ชีวิตกูติดลบกูโดนปรับไปห้ารอบเลยไอ้เหี้ย
ดีนะกู
สามสองห้าพี่ ไปกูโดนตำรวจยิงเอายิงเอาเลยไอ้เหี้ยว่าเนี่ย
ซื้อตัวนักเตะคือมัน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 จะพูดอย่างนี้ครับว่าคนเก่งๆอ่ะมันหายาก ในความเป็นจริงนะคนดูต้องคนดูต้องด้วยความเป็นจริง คนเก่งๆอ่ะหายาก สมัยเนี้ยใน FiveM อ่ะถูกไหมคือเขาเล่นเกมอ่ะเขาไม่ได้เล่นอย่างเดียวนะเขาเล่นแล้วเขาต้องได้เงินด้วย เขาก็เลย stream ถูกไหมทุกวันนี้ภาพมันเป็นอย่างนี้หมดแล้ว เขาเล่นเกมเขาเขาก็ต้อง stream เพื่อเขาเขาเพราะว่าเขาไม่มานั่งเล่นอย่างเดียวหรอกเขาก็ต้องได้เงินด้วย อ่า ได้เงินมาจากไหนจาก donate อ่าเขาก็ไปทำคอมของเขาไอ้เหี้ยเขาไม่ไม่มีใครมานั่งเล่นแบบฟรีๆหรอกทุกวันเนี้ย นอกจากมึงบ้านรวยอยู่แล้วอะ ก็พวกคนเก่งๆอะฝีมือดีๆอะก็โดนจ้างแบบ แบบไปเล่นอะ อืม แต่ผมอยากได้ ผมอยากได้คนที่แบบซื่อสัตย์ ไม่เป็นเกลียว รู้เรื่อง อืม แค่นั้น จริงๆนะมันมันทำให้ผมสบายใจได้ขึ้นเยอะคืออย่างกิจอะ ไม่เคยเป็นเกลียวกับผมเลยนะ ไม่เคยพูดแบบแหลม ไม่เคยแบบอันนี้เลย แบบรู้อะว่าเป็นคนโตอะมันมันมันคือความเกรงใจกันละกันเว้ยคือ เวลากิจพูดอะไรอย่างเงี้ยอะเราก็มีความเกรงใจอย่างคิมโตอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่คนไหนมาจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กมาเล่นแบบ แบบเด็กน้อยอะเข้าใจเล่นได้ อ่าในมุมเล่น แต่ว่าไหนซีเรียสปุ๊บก็ ก็ยังติดเล่นอยู่ มันก็มันมันก็ไม่ใช่อะ
ไอ้เหี้ยเจ็ดเหี้ยควาย
ด่ากูทำไมเนี่ย
ไม่เอาไอ้เหี้ยวินคุยลูกกะหรี่
แต่ไอวินก็ดี ไอวินก็ดี ถามว่าน้องตอนนั้นมันเล่นเก่งไหมมันมันมันไม่ได้เก่งมากสำหรับผมนะ เพราะว่าผมไปให้ไปเจอกับคนเก่งอ่ะไอ้นั่นเก่งกว่า อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าข้อดีของมันคือ มันสามารถเข้าเมืองมาทุกวันมันเป็นเด็ก เออแล้วเด็กมันติดเกมอ่ะคนคนดู get ใช่ป่ะคือเด็กมันติดเกมมันยังไงมันก็ต้องเข้ามาหามาเล่นอยู่แล้ว อืม มันก็เลยจะเป็นเพชร แต่ผมก็สงสารคนดู เพราะว่า บางครั้งอ่ะอย่างเมื่อวานเนี่ยผมทะเลาะกันกับ อ่า แล้วก็บวกกับเครียดที่เรื่องแพ้ด้วย เพราะว่าแพ้มา มันเครียดกันทุกคนครับ แต่ว่ามันเก็บอาการ เพราะว่าหนึ่งไอ้ที่คนดูเขาเชียร์เราอยากให้เราชนะ ถูกไหมแต่ว่าเราทำไม่ได้เราได้แพ้อ่ะก็ไม่เป็นไร มันก็มีความเครียดตรงนั้นมาด้วย บวกกับคนดูผิดทำให้คนดูผิดหวังด้วย อืม ต้องหาครบทีมอ่ะอย่างอย่างตั้มเนี่ยอย่างตั้มอ่ะไม่กล้าสับสล็อตเลยนะเห็นไหมคาสล็อตพวกไอ้พวกนั้นอ่ะคือตัวแข่งหมดเลย ที่ Diamond Head แข่งทุกวันเนี้ยคือเอาตรงๆเลยนะก็พูดในความจริงก็คือเขา จะพูดยังไงอ่ะพูดในความจริงก็คือ ลองไปดูรายชื่อได้เลยคนเก่งแทบทุกคนเป็นทุกคนลองรายชื่อดูเลยไม่มีออดแอดแอดเลย เป็นทุกคนย้ำว่าเป็นทุกคน เก่งด้วย ใช่แต่ที่เราแบบว่าเอาเข้าสู้คือ รู้ใจกันเล่นเป็นทีม ที่สู้ปัจจุบันเนี่ยนะ เล่นเป็นทีมเล่นรู้ point เล่นรู้อะไร อืม จริงมากคำนี้พี่ใช่ผมอยากได้คนผมอะอย่าอย่าบอกว่าผมไม่ให้ใจน้องๆนะผมให้ไปแบบทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะเงินผมแทบไม่มีติดตัวอ่ะดูดิอ่ะ อ่ะซื้ออะไรล่ะซื้ออาอาห้าสิบมา ไอไออาสามห้าให้ใครขับให้น้องในแก๊งขับแทบอ่ะกระสุนไม่มีผมซื้อผมซื้อเงินแก๊งไม่มีผมจัดให้ผมขอแค่ใจน้องๆแต่ละคนแค่แบบว่าแค่เข้ามาเล่น เล่นคือเล่นแค่นั้นเอง ชนะชนะไปด้วยกันแพ้ไปด้วยกันขอให้มันเต็มที่เต็มที่ในการเล่น แล้วเอาชัยชนะมาฝากคนดูเวลาแบบอย่างนั้นอ่ะ อืม ขอบคุณครับพี่เอกขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ผมรักผมรักน้องๆมันทุกคนแหละ จริงนะ แล้ว มันจะเป็นอย่างนี้ทุกรอบ พอแพ้ แพ้มาก็ลำชนะก็อวยถูกไหมอันเนี้ยผมรู้อยู่อยู่ตลอดอยู่แล้วเพราะว่าผมไม่สามารถดูได้ว่ามันเป็นคนดูเราจริงๆไหมหรือว่าคนที่ชอบเราจริงๆไหมแต่ว่าที่ผมรู้คืออย่างหนึ่งคือ จะพูดยังไงอะ เวลาแบบแพ้มาแก๊งเราอ่ะจะมีปัญหา ปัญหาตลอด จะ toxic ใส่กันแบบว่าแบบ ไอ้นั่นเป็นอย่างนี้บ้างไอ้นี่เป็นอย่างนี้บ้าง อืมเนี่ยผมก็จะเตือนนิกกี้ไปเหมือนกันบอกว่าแพ้มาก็ไม่เป็นไรนิก ก็แบบว่า ค่อยคุยกัน มันชนะชนะตอนทำไมเราชนะกันเราไม่เห็นทะเลาะกันอ่ะเวลาเราแพ้มาเราทะเลาะกันใช่มันต้องคุยกันแหละอ่ะข้อผิดพลาดอ่ะเข้าใจได้ แต่ให้มาเก่งได้ดั่งใจอ่ะมันต้องใช้เวลาเพราะเราเพิ่งขึ้นกลับมา อืม แต่ก่อนนะผมอารมณ์ร้อนนะแบบโวยวายอ่ะไม่ชอบอ่ะผมไม่ชอบแต่ว่าเออผมก็รู้ว่าควรปรับเข้าหาน้องๆปรับตัวเข้าหาน้องๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่มันมันดีมันดีครับ ชอบผมรักเจนนี้ผมผมชอบผมชอบ เจนนี้ก็ดี ดีดีครับ รู้เรื่องให้เกียรติกันเล่นคือเล่น เล่นอ่ะ คืออยากให้พวกมันกระหายชัยชนะแบบว่า เออ ชนะเพื่อทีมอ่ะ แค่นั้นเอง แต่แม่งเก่งเก่งเพิ่งกลับมาเล่นได้สองวันมันยังทำได้ขนาดนี้ถือว่า ถามว่าตามมาตรฐานไหมมันก็มันก็ได้ระดับหนึ่งอ่ะ มันไม่ใช่แบบว่าแบบว่ามึง
อยากใส่หู
ไม่มีทรงเลยอ่ะ คือมันมีทรงทุกไฟต์เว้ย เข้าใจปะมันมีทรงทุกไฟต์อย่างแก๊งหลุยอ่ะ แก๊งหลุยอ่ะไปแข่งเยอะนะ คนแข่งเยอะนะ แก๊งไอ้หลุยอ่ะไปแข่งไม่พอแล้วมันซ้อมด้วยนะ ถูกไหม ไปซ้อมแบบว่าซ้อมทีมแข่งอะไรเงี้ยมันยังได้ซ้อมของเราไม่ได้ซ้อมอะไรเลย ลงเล่นอย่างเดียว ตัวแข่งมีแค่ดี้ไก่นิกกี้ เออ มีสองมีสองคน แล้วก็ไม่ค่อยได้จูนกัน มันเล่นได้ขนาดเนี้ย ผมก็มองว่าแม่งดีแล้ว
แปดสองสามแปดสองสาม
วินดีวินดีครับ วินดีวินดี ดีไม่ดีอ่ะคนคนดูรู้ไหมผมให้รถน้องมันไปน้องมันไม่มีรถขับ
ไม่ใช่คนเดียวคนนั้น
ผมให้แจ๊สไปแต่ว่าผมไม่ไม่ได้พูดบอกคนดูเฉยผมให้แจ๊สน้องมันไปอ่ะ เชื่อปะทุกวันเนี้ยรถรถยอดอ่ะ ผมยังไม่รู้เลยว่าผมอยู่กับใครอ่ะ จนตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าตัวผมอ่ะมีเหี้ยอะไรบ้าง มีอะไรให้น้องหมดทุกอย่าง จนแบบว่า ทุกคนคิดว่าแบบว่าแบบ ไม่รู้อ่ะแบบคิดแบบ จะพูดยังไงอ่ะ ให้ไปหมดแล้วอ่ะ ขอแค่มึงให้ใจแบบว่ามาเล่นอ่ะ มี story ก็เอามาด้วยกันมา ให้มันครบแค่นั้นเอง เออรถพี่ไม่รู้อยู่ไหนหมดจริงๆ จริง ๆ นะ คิมโตก็ดีดีครับ ล่าสุดผมให้ของขึ้นคิมโตไปน้องมันขึ้นบวกสี่โอ้มันมันมันไม่เหนื่อยหรอก มันไม่เหนื่อยหรอกครับ เหนื่อยแม่งก็สู้นี่แหละ สู้ไปก็แม่งกับคนดูนี่แหละไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ สองคนก็เซอร์กลับมากิจกลับมาก็ครบแล้ว
แต่ผลเนี่ย
ไม่ต้องมาแล้ว
ก็คนเดิมเดิม
มาแล้วมาแล้ว
คือคนเดิมทั้งนั้นเลย กิจกลับมาเซอร์กลับมาคนเดิมทั้งนั้น ไม่มีคนไหนคนใหม่เลย
วินมาซ้ำกลางถนนหน่อยวินวินวินมาซ้ำกลางถนนกลางถนนไหนกลางถนนกลางถนนกลางถนน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สี่แยก
เออเอาเลย
อืม
ปืนยังไม่ครบใช่ไหม
เออปืนกู
เออ อันนี้จริงครับพี่เอกต้อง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 รันก่อนไม่แก๊งมั่งมีปัญหา
เอาพี่ซัมเมอร์หนึ่ง